ละครชีวิตรัก รักคนละเวลาตอนที่เก้าหลังจากที่ได้รู้เรื่องราวมาถึงตอนที่ทอรุ้งตาย ปาลิตก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ท่ามกลางความดีใจของพระพรายที่มาเยี่ยมเขาเข้าพอดี พี่คิม พี่คิมฟื้นแล้ว พายดีใจแล้วก็โล่งใจที่สุดเลยค่ะ เกิดอะไรขึ้นกับพี่อ่ะ นี่พี่อยู่ที่ไหน โรงพยาบาลอีกแล้วเหรอ ก็ใช่นะสิคะ พี่อ่ะหมดสติไปตั้งสามวันแน่ พวกเราตกอกตกใจกันหมด หมอก็บอกว่าพี่อาการทุกอย่างปกติ แต่ทำไมพี่ไม่ฟื้นหมอก็ให้คำตอบไม่ได้ สามวันเองเหรอ พี่รู้สึกว่าพี่หายไปนานมากๆ ชายหนุ่มเหมือนคนสลึมสลือจำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง สีหน้าของเขาดูงงงวย พระพายเองก็มองหน้าพี่ชายอย่างสงสัยเช่นกัน เกิดอะไรขึ้นกับพี่คะ พี่นาคิม ทำไมพี่ถึงได้สลบไปนานขนาดนั้น พี่เหมือนเห็นใครสักคน ในความฝันที่เหมือนจริงมากๆของพี่อะ ตอนนี้พี่อาจจะยังเบลอๆอยู่ ถ้าอย่างนั้นพักผ่อนดีกว่านะคะ พายไม่กวนแล้ว เดี๋ยวพายจะรีบไปบอกคุณน้า คุณน้าต้องดีใจแน่ๆเลยที่รู้ว่าพี่อะฟื้นแล้ว เนี่ย คุณน้าเพิ่งจะได้กลับไปพักผ่อนนี่แหละค่ะ พายอาสามาเฝ้าแทน พระพายออกไปแล้ว ปาลิสจึงพยายามทบทวน ว่าเมื่อตอนที่เขาหลับไปสามวันเต็มๆนั้นเขาไปเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง ทอรุ้ง ใช่แล้ว ผู้หญิงคนนั้นคือทอรุ้ง เราคือปาลิส ชายหนุ่มจำทุกอย่างได้ เขารีบร้อนมาหาทอรุ้งที่ห้องใต้ดิน ทอรุ้ง พี่ปาลิส พี่ปาลิสจำได้แล้วใช่ไหมคะ จำทอรุ้งได้แล้วใช่ไหม พี่ไม่เคยมีอะไรกับยี่หวานะ แค่คิดก็ไม่เคย รุ้งรู้ค่ะ รุ้งรู้แล้ว พี่รักรุ้ง รักคนเดียว พี่ไม่เคยปันใจจากรุ้งไปให้คนอื่น รุ้งก็รักพี่ค่ะ พี่ปาลิส รุ้งรักพี่คนเดียว รุ้งจำใจต้องแต่งงานกับพี่วาโย รุ้งไม่เคยรักพี่วาโยเลยนะคะ แต่เราจะรักกันได้ยังไงตอนนี้ ถึงเรามาเจอกันตอนนี้ พี่ก็เป็นคน รุ้งก็เป็นเพียงแค่วิญญาณ รุ้งก็คิดไม่ออกค่ะ แต่อย่างไรรุ้งก็ต้องไป เพราะมันถึงเวลาของรุ้งแล้ว แค่มีคนมาปลดปล่อยวิญญาณรุ้งออกไปจากที่นี่ รุ้งก็ไปเกิดได้แล้วค่ะพี่ปาลิส แต่ลุงไม่อยากไปเลย รุ้งคิดถึงพี่ปาลิส พี่ก็คิดถึงรุ้ง ไม่ไม่ พี่ไม่ยอมให้รุ้งจากไปเป็นอันขาด รุ้งก็ไม่อยากจากไปสักนิดเดียวค่ะพี่ปาลิส เดี๋ยวนะ เท่าที่พี่จำได้ หลังจากที่รุ้งกับพี่ตายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ชายหนุ่มถามขึ้น ย้อนกลับไปหลังจากที่ทอรุ้งเสียชีวิตและปาริสสิ้นชีวิตในสงครามอย่างสงบ วาโยก็กลับมาที่บ้าน สภาพบ้านและโรงแรมทิพธาราทรุดโทรมเป็นอย่างมาก ในผาด ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม คุณคุณคุณวาโย ทอรุ้งล่ะ ชายหนุ่มถามหาเธอด้วยความคิดถึง พอเจอช่วงสงครามทำให้เขาปลีกตัวมาหาเธอไม่ได้ เขาเจอคนตายมากมายในระหว่างสงครามก็เริ่มปลง เขาคิดว่าเขาจะให้อภัยเธอเริ่มต้นชีวิตใหม่กับทอรุ้ง และจะไม่ระแวงสงสัยเรื่องเธอกับผู้ชายคนนั้นอีก คุณรุ้งคือคุณรุ้ง แกปล่อยตัวรุ้งออกมาแล้วใช่ไหม ไหนล่ะ ไปบอกรุ้งสิว่าฉันกลับมาแล้ว ผมจะปล่อยได้ยังไงล่ะครับ คุณวายโย ก็คุณสั่งไม่ให้ปล่อย งั้นก็ไปปล่อยเธอออกมาซะสิ อยู่มาตั้งเกือบสองเดือนแล้วผ่านนี้ รุ้งไม่ทรุดโทรมแย่แล้วหรอไป คุณรุ้งตายแล้วครับ คุณวายโย แกว่าอะไรนะไอ้ผาด แกพูดใหม่สิ แกว่าอะไรนะ เกิดน้ำท่วมหนัก น้ำมันไหลบ่าลงไปในห้องใต้ดิน คุณทอรุ้งออกมาไม่ได้ เธอก็เลยเสียชีวิตในนั้นครับ น้ำท่วมหนักเหรอ แล้วทำไมแกไม่เอาตัวทอรุ้งออกมาอีผาด ก็คุณวายโยสั่งผมว่าไม่ให้ปล่อยเธอนี่ครับ ถ้าผมปล่อยคุณวายโยก็เอาผมตาย ไอ้โง่เอ้ย มันน้ำท่วมหรือไม่ท่วม แกทำไมไม่พิจารณาวะ โถรุ้ง วายโยรู้สึกเสียใจหนัก เขาเข้าไปหาเธอเพื่อจะบอกลา แต่ก็โดนผีทอรุ้งหลอก แก ไอ้วายโย ไอ้ชั่ว ช่วยด้วย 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 ไอ้ผาช่วยฉันด้วย แกรักฉันมากใช่ไหม อยากจะได้ตัวฉันมากใช่ไหม เอาสิ จูบสิ กอดฉันสิ เอาฉันเป็นเมียสิ ไอ้วายโย ไม่ ไม่ ช่วยด้วย ชายหนุ่มถูกขังให้อยู่ร่วมกับศพนานหลายวันจนแทบกลายเป็นบ้า พอออกมาแล้ววายโยก็กลายเป็นคนเสียสติ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน คุณวายโยครับ อย่ามายุ่งกับฉัน ชายหนุ่มกลายเป็นคนโมโหร้าย เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์ร้อน ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เฮ้ย ฉันไม่รู้ว่าจะสงสารใครดีนะพี่ ระหว่างคุณวายโยกับคุณรุ้งเนี่ย กรรมของคุณวายโยนั่นแหละ ทำกับคุณรุ้งเอาไว้มาก กรรมของคุณรุ้งด้วยพี่ที่มาเจอผู้ชายใจร้ายอย่างคุณวายโย ดูสิ ให้ขังเมียตัวเองเอาไว้ในห้องใต้ดินไม่เห็นเดือนเห็นตะวันแบบนั้น คนปกติที่ไหนเขาทำได้ ทุกคนก็ตายไปแล้วสบายไปแล้ว จะเหลือก็แต่คุณวายโยนี่แหละที่ต้องรับกรรมต่อไป วายโยกลายเป็นบ้าคุ้มดีคุ้มร้ายจนต้องลาออกจากราชการ มาดูแลโรงแรมทิพธาราก็ดูแลไม่ไหวจึงต้องขายให้กับคุณนายทองทิพย์ ยายแท้ๆของพระพรายและสืบทอดมาถึงเธอในยุคปัจจุบัน ทุกคนเข้าใจว่าทอรุ้งได้เสียชีวิตจากสงคราม แบบนี้นี่เองอะ รุ้งต้องอยู่ที่นี่ เพราะวิญญาณของรุ้งตายที่นี่ ไม่ได้ไปผุดไปเกิด จนกว่าพี่ปาลิศจะมาเจอรุ้งค่ะ พี่จะทำยังไงดีอะ พี่ไม่อยากให้รุ้งต้องทุกข์ทรมานอยู่ที่นี่ แต่พี่ก็ไม่อยากให้รุ้งจากไป รุ้งก็ไม่อยากจากไป รุ้งรักพี่ปาริศ พี่ปาริศ รุ้งรักพี่ปาริศ หญิงสาวคร่ำครวญอยู่กับเขา ทางด้านนภาเองพอได้ยินว่าลูกชายฟื้นแล้วก็รีบร้อนมา พาย ได้ยินว่านาคิมฟื้นแล้วเหรอ ค่ะคุณนา แล้วเขาไปไหนล่ะ ไหนนาคิดถึงจะแย่แล้ว เร็ว เรียกนาคิมออกมา เออ ว่าไงล่ะ นาคิมอยู่ไหน พายก็ไม่รู้ค่ะคุณนา โอ๊ย ตายละ ลูกฉันทั้งคน เธอบอกว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอย่างนั้นเหรอพระพาย คือพี่นาคิมฟื้นแล้วค่ะคุณนา พายอ่ะตื่นเต้นจะออกมาโทรศัพท์ถึงคุณนา พอกลับมาอีกที พี่คิมก็ไม่อยู่ในห้องแล้วค่ะ พายก็ไม่รู้ว่าพี่คิมหายไปไหน ถามหมอถามพยาบาลก็ไม่มีใครรู้เลยค่ะ โอ๊ยจะบ้าตาย คนทั้งคนหายออกไปจากห้องคนป่วย ไม่มีใครรู้เลยเนี่ยนะ หืม ฉันจะเอาเรื่องเธอให้ถึงที่สุดแม่พระพราย นี่เธอคงกลัวว่าลูกชายฉันจะมาแย่งสมบัติใช่ไหม ไม่ใช่นะคะคุณนา พายไม่เคยคิดแบบนั้น ถึงยังไงพี่นาคิมก็เป็นพี่ชายของพายนะคะ ถ้าไปเจอลูกชายฉันละก็ เจอดีแน่พระพาย นภาคาดโทษ แล้วรีบร้อนออกไปตามลูกชายด้วยความกลัว และหวั่นใจว่าเขาจะเป็นอะไรขึ้นมาอีก ก็จบลงไปแล้วนะคะ รักคนละเวลาค่ะ ใกล้จะจบแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เรื่องนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตอนค่ะ